สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย Rio Essence นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็แผนการตลาดนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมเป็นหนึ่งในนักธุรกิจของ Rio Essence นะครับในสังกัดทีม Our Team by Rio Essence ครับ เรามารู้จักสำนักงานใหญ่กันก่อนนะครับ บริษัท Rio Essence Thailand จำกัดนะครับ เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 นะครับ ตอนนี้นะครับมีที่ตั้งอยู่ที่อาคาร ชั้น 10 นะครับ อาคารวินวิน ถนนรัชดาภิเษกแขวงจันทร์เกษม เขตจตุจักร กรุงเทพมหานครครับ มีโรงงานผลิตนะครับดั้งเดิมดำเนินการตั้งแต่เมื่อปี 1985 นะครับมลรัฐมอนเทนานะครับสหรัฐอเมริกา ผลิตยาและวัคซีนนะครับ ปัจจุบันมีโรงงานตั้งอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ผลิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ นี่นะครับก็จะมีใบรับรองต่างๆ นี่2ใบนี้เป็นใบรับรองของมาเลเซียนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าเป็นหลักเกณฑ์นะครับ และวิธีการที่ดีในการผลิตอาหารนะครับ แล้วก็จะมีมาตรฐานในการผลิตที่มีการป้องกันนะครับ อันตรายแก่ผู้บริโภคนะครับผม2ใบนี้ก็เป็นของมาเลเซียเหมือนกันนะครับ ได้รับการรับรองจากนะครับใบฟรีเซลจากกระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียนะครับ นี่นะครับเป็นใบรับรองนะฮะมาตรฐานจาก GMP นะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องหมายของฮาลาลนะครับ ผู้ที่เป็น มุสลิมนะครับก็สามารถทานผลิตภัณฑ์ของเราได้นะฮะ ในชุดของผลิตภัณฑ์นะครับ ผมก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ Rio Essence นะครับ SC1 สเต็มเซลล์และคอลลาเจนนะครับก็จะมีนะฮะสเต็มเซลล์บริสุทธิ์จากสารสกัดจากเมล็ดบัวนะครับ แล้วก็จะมีคอลลาเจนนะครับจากปลาทะเลน้ำลึกนะครับ สารสกัดจากองุ่นดำนะครับ แล้วก็มีกรดไฮยาลูรอนิกนะครับผมจะมี 1 กล่องนะครับ จะมีบรรจุอยู่ 30 ซองนะครับ ในราคาสมาชิกก็ประมาณ 3,500 บาทนะครับผม นี่นะครับคุณสมบัติของสเต็มเซลล์จากเมล็ดบัวนะครับ ช่วยเสริมสร้างนะครับไฟโบรบลาสต์นะครับเซลล์ผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินนะครับช่วยให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์นะครับเสริมสร้างเซลล์ผิวนะครับเร่งฟื้นฟูหลังจากผิวได้รับรังสี UV นะครับผมต่อมาก็จะมีสารนะสกัดจาก blackcurrant นะครับช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับสูงกว่าวิตามินซี 300 เท่านะครับแล้วก็สูงกว่าวิตามิน E 50 เท่านะครับต้านการอักเสบติดเชื้อนะครับป้องกันการแพร่กระจายของมะเร็งนะครับเพิ่มระดับอินซูลินในเซลล์ตับอ่อนนะครับ ต่อมาก็จะมีสารสกัดจากแคนเบอรี่นะครับผมช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ป้องกันการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งนะครับลดกรดและไขมันนะฮะในเส้นเลือด ต้านอาการความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์นะครับต่อมาก็จะมีกรดไฮยาลูรอนิกนะครับผมช่วย ให้ผิวชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาครับเร่งกระบวนการสมานแผลนะครับต่อมาก็จะมีคอลลาเจนนะฮะช่วยเสริมสร้างให้ผิวเรียบนะครับผม เต่งตึงนะของผิวหนังนะครับทำให้ผิวนุ่มนวลนะครับสกัดบริสุทธิ์จากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกนะครับสุดท้ายนะครับก็จะมีสารสกัดจากหญ้าหวานนะครับผมในหญ้าหวานเนี่ยจะไม่ทำมันไม่มีน้ำตาลนะครับ ก็ไม่ทำให้น้ำตาลในเส้นเลือดสูงนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยสามารถทานได้นะครับช่วยสมานแผลด้วยนะครับ นี่นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะปลอดสารพิษนะฮะ ผลิตกระบวนการผลิตนะครับออร์แกนิก 100% ไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่นนะครับไม่ใส่วัตถุกันเสียแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลครับ ต่อไปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ Rio Essence White นะครับ ผิวขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติคงความอ่อนเยาว์สดใสเปล่งปลั่งครับจากภายในสู่ภายนอกนะครับ อย่างยั่งยืนนะฮะ ในนะฮะผลิตภัณฑ์ Rio Essence White นะครับก็จะมีส่วนผสมของ L-กลูตาไทโอนนะครับผมเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับและยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะครับ ในกลูตาไทโอนนะร่างกายผลิตขึ้นเองได้ตามธรรมชาตินะครับคนแข็งแรง คนแข็งแรงและอายุยืนครับกลูตาไทโอนจะร่างกายในร่างกายจะสูงนะครับสำหรับคนป่วยนั้นนะครับกลูตาไทโอนในร่างกายนั้นจะต่ำนะครับสังเกตสำหรับคนสังเกตคนที่เป็นโรคนะครับหรือป่วยอยู่นะครับร่างกายจะโทรมมากนะครับผม สร้างกลูตาไทโอนเข้าไปนะครับต่อมาก็จะมีใน โปรตีนไหมนะครับผมในโปรตีนไหมเนี่ยนะครับจะมีความชุ่มชื่นสูงถึง300เท่าของน้ำหนักตัวมันเองนะครับผมสามารถสมานแผลเป็นเดียวกับผิวหนังได้เป็นอย่างดีนะครับคุณสมบัติใกล้เคียงกับโปรตีนที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์นะครับผมเอาไปทำให้ผิวนุ่มเต่งตึงอะไรร้อยไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ ต่อมานะครับก็จะมีส่วนผสมของกรดไฮยาลูรอนิกนะครับคล้ายๆกับสเต็มเซลล์ SC1 เลยนะครับ ร่างกายผลิตขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเพื่อรักษาความชุ่มชื่นของผิวนะครับและลดการเสียดสีของข้อต่อกระดูกนะครับอายุมากขึ้นกรดไฮยาลูรอนิกนะครับจะเริ่มลดลงนะฮะอายุ 60 ปีเหลือเพียง 10% เป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยต่างๆบนใบหน้านะครับกรดไฮยาลูรอนิกเนี่ยนะฮะสามารถผลิตได้เองจากกระบวนการทางชีวภาพขั้นสูงนะครับผม ดังนั้นนะครับเมื่อเราเติมเข้าไปให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นทางดีนะครับที่เราได้มาทานกันนะครับผมต่อไปนะครับสารสกัดจากนมผึ้งนะครับผม อาหารเป็นนมผึ้งเนี่ยเป็นอาหารของตัวอ่อนนะครับ ผึ้งงานนะฮะจะได้รับนมผึ้งเพียง3วันแรกของที่ออกจากไข่นะครับอายุผึ้งงานนั้นจะมีอายุแค่45วัน สำหรับผึ้งราชินีนั้นนะครับจะได้รับน้ำนมผึ้งนะครับตลอดชีวิตนะครับจึงทำให้มีอายุยืนถึง5ปีนะครับคุณสมบัติของนมผึ้งก็คือจะมีวิตามิน B1 ถึง B12 นะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับฟื้นฟูเซลล์ให้อ่อน เยาว์อยู่เสมอนะครับช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพิ่มประสิทธิภาพต่อต่อมไร้ท่อนะฮะสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะฮะต้านโรคภูมิแพ้นะฮะและไมเกรนนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ปลอดสารกระบวนการผลิตออร์แกนิก 100% นะครับไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่วัตถุกันเสียแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับ ต่อมานะครับผลิตภัณฑ์นะฮะ Rio Essence Morning Plus นะครับผมใน Rio Essence Morning Plus เนี่ยนะครับจะมี1กล่องจะมีบรรจุอยู่14ซองนะครับน้ำหนัก20กรัม ซองละ20กรัมนะครับผม คุณสมบัติของ Rio Essence Morning Plus นะครับก็คือจะ เป็นอาหารเสริมตอนเช้าก็คือนะครับ ใน Morning Plus เนี่ยจะมีส่วนผสมของต้นข้าวสาลีนะครับคลอโรฟิลล์นะครับ เอนไซม์ P4D1 นะครับเอนไซม์ SOD นะครับผลิตภัณฑ์พืชต่างๆนะผมชงดื่มสำหรับมื้อเช้านะครับสารอาหารครบถ้วนนะฮะให้พลังงานเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายครับต่อต้านอนุมูลอิสระ ต้านการเกิดโรคมะเร็งครับช่วยในการระบบไหลเวียนโลหิตนะครับบำรุงสมองความจำดีการเรียนจะดีขึ้นครับ ต่อไปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะ Bio Detox นะครับ สูตรพิเศษจากธรรมชาติ 100% นะครับล้างสารพิษลำไส้ลดหน้าท้องนะครับมีส่วนผสมของสาหร่ายสีเขียวแก้มน้ำเงินจากทะเลสาบน้ำจืดนะครับ เอนไซม์จากพืชและวิตามินซีนะครับ1กล่องจะมีบรรจุอยู่20ซองนะครับ นี่นะฮะมีส่วนผสมของสาหร่าย สีเขียวแกมน้ำเงินนะครับจากทะเลสาบน้ำจืดนะครับเอนไซม์จากพืชนะครับก็จะมีจากสับปะรดและมะละกอนะครับวิตามินซีนะครับ1กล่องบรรจุ20ซองราคา 1,250 บาทนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือ Rio Essence Bio Enzyme นะครับ น้ำเอนไซม์มะนาวจากออร์แกนิกจากเกาะบอร์เนียว 100% อุดมไปด้วยวิตามินซีจากธรรมชาตินะครับ สารต่อต้านอนุมูลอิสระไฟเบอร์นะครับประกอบไปด้วย โอไซมอนโตโอลิโกแซคคารายนะครับไม่ใช้พืชดัดแปลงพันธุกรรมนะครับไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารปรุงแต่งนะครับไม่ใส่สีผสมอาหารไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับผมเป็นเอนไซม์ที่สกัดจากมะนาว 100% โดยผ่านกรรมวิธีการหมักบ่มเป็นเวลานานถึง3ปีนะครับ นี่นะฮะผลิตภัณฑ์ได้จะมาจากเกาะบอร์เนียวที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ในเกาะบอร์เนียวนั้นนะครับจะมีภูเขาไฟซึ่งปะทุออกมานะครับซึ่งมีแร่ธาตุต่างๆมากมายนะครับผม ในผลิตภัณฑ์นะฮะ Rio Essence Bio Enzyme นะครับจะเป็นลักษณะของเป็นขวดนะครับ1ขวดบรรจุ500 ซีซีนะครับผสมน้ำ1ต่อ10นะฮะในราคาสมาชิกก็จะอยู่ 1,790 บาทนะครับ สำหรับการเริ่มต้นธุรกิจนั้นนะครับผม ในการเริ่มต้นธุรกิจนะฮะเราจะต้องมารู้จักตำแหน่งต่างๆในธุรกิจนี้กันก่อนครับว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับในตำแหน่งแรกนะครับจะเป็นตำแหน่งบรอนซ์นะครับผมในตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยนะครับจะมีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมจะมีคะแนนสะสมส่วนตัวนะครับอยู่ที่500 PV นะฮะแล้วก็จะมีการจำกัดรายได้ต่อวันนะครับอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus อยู่ที่ 10% นะครับต่อมานะครับในตำแหน่ง Silver นะครับผมในตำแหน่ง Silver เนี่ยนะฮะจะมีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับอยู่ที่ 17,500 บาท นะผมจะมีคะแนนสะสมส่วนตัวนะครับอยู่ที่ 2,500 PV นะครับจะมีการจำกัดรายได้ต่อวันอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus อยู่ที่ 15% นะครับ ต่อมานะครับในตำแหน่งแพลตินัมนะครับในตำแหน่งแพลตินัมนั้นนะครับจะมีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นธุรกิจอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับมีคะแนนสะสม PV ส่วนตัวนะครับอยู่ที่ 5,000 PV นะครับมีการจำกัดรายได้ต่อวันอยู่ที่ 15,000 บาท แล้วก็จะมีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus สูงถึง 20% ต่อมานะครับในตำแหน่งสุดท้ายนะครับคือตำแหน่ง Diamond นะครับในตำแหน่ง Diamond เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นธุรกิจอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับมีคะแนนสะสมส่วนตัวนะครับอยู่ที่ 10,000 PV นะครับแล้วก็มีสิทธิ์แล้วก็จะมีการจำกัดรายได้ต่อวันนะครับอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับมีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus สูงสุดถึง 25% นะครับผม ต่อมาเราจะมารู้จักใน เรื่องของการสร้างรายได้4ช่องทางนะครับของธุรกิจนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในช่อง4ช่องทางนะครับก็จะมี1นะฮะโบนัสแนะนำธุรกิจ 200-240% นะครับ2โบนัสบริหารทีมนะครับ 100% 3โบนัส matching 10-25% นะครับ4กองทุนยอดธุรกิจนะครับอีก 10% ในโบนัสช่องทางที่1นะครับก็คือโบนัสแนะนำธุรกิจ 200-240% นะครับสมมุติว่านี่เรานะครับ ได้เปิดแพ็กเกจเข้ามานะครับเป็นนักธุรกิจของ Rio Essence นะครับในตำแหน่งบรอนซ์นะครับเสียค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ 3,500 บาท มีแต้มสะสมอยู่ที่ 500 PV นะครับสมมุติว่าได้แนะนำเพื่อนเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนเข้ามา1คนนะครับสมมุติว่าเขาเพื่อนคนนั้นเนี่ยเปิดตำแหน่งบรอนซ์นะครับในตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยวิธีคิดรายได้นะครับจากค่าแนะนำธุรกิจก็คือเอาแต้ม PV นะครับของตำแหน่งต่างๆนะครับมาคูณกับ 200% นะครับก็จะผลออกมาก็คือจะรายได้ของเรานะครับผมสมมุติว่าในตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยนะครับมีแต้มสะสมนะครับอยู่ที่ 500 PV นะครับเอา 500 PV นั้นมาคูณกับ 200% ก็เท่ากับ 1,000 1,000 เนี่ยเป็นรายได้ของเราจากค่าแนะนำธุรกิจนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราแนะนำตำแหน่ง Silver ได้ล่ะนะครับในตำแหน่ง Silver นั้นจะมีแต้มสะสมอยู่ที่ 2,500 PV นะครับผมเอา 2,500 PV นั้นมาคูณกับ 200% ก็จะได้เท่ากับ 5,000 นะครับก็คือรายได้ของเรา ต่อมาครับถ้าเป็นในตำแหน่งแพลตินัมนะครับในตำแหน่งแพลตินัมนั้นก็คือจะมีแต้มสะสมส่วนตัวอยู่ที่ 5,000 PV นะครับเอา 5,000 PV นั้นมาคูณกับ 200% ก็จะเท่ากับ 10,000 นะครับ และถ้าสุดท้ายนะครับถ้าเราแนะนำ Diamond เข้ามาได้นะครับ Diamond นั้นจะมีคะแนนสะสมส่วนตัวอยู่ที่ 10,000 PV นะครับเอา 10,000 PV นั้นนะครับมาคูณกับ 200% ก็จะได้กับ 20,000 นี่ก็จะเป็นรายได้ค่าแนะนำธุรกิจของเรานะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าตัวเรานะครับตัวเราเองเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งบอนซ์ล่ะนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวเราอยู่ที่ตำแหน่ง Silver นะครับตำแหน่ง Silver นั้น ค่าแนะนำตรงนี้ก็ยังอยู่ที่ 200% เท่าเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่งแพลตินัมนะครับในตำแหน่งแพลตินัมค่าแนะนำตรงเนี้ยนะครับจะเปลี่ยนจาก 200 เป็น 220% นะครับและถ้าเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับ ค่าแนะนำตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนจาก 200% เป็น 240% มาคิดกันนะครับจากตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรงนี้ นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายได้ช่องทางที่ 2 ก็คือโบนัสบริหารทีม 100% นะครับผมสมมุติว่ายกตัวอย่างในตำแหน่งบอนส์นะครับผมในตำแหน่งบอนส์จะมีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นธุรกิจอยู่ที่ 3,500 บาท มีคะแนนสะสมส่วนตัวอยู่ 500 PV นะครับสมมติว่าเราเปิดตำแหน่งบอนส์เข้ามานะครับ ได้ขยายมีการขยายสายงาน 2 สายงานเข้าไปนะครับผมสายนี้กับสายนี้นะครับ ได้มีการนะครับสมมติว่า ฝั่งเนี้ยนะครับมีรวมกันแล้วนะครับ คนนี้นะครับคนนี้คนนี้นะครับมีแต้มสะสมอยู่ที่ 3,000 PV นะครับผมสมมติว่ารวมทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยคนนี้นะครับคนนี้คนนี้แล้วก็ทั้งหมดนะครับมีแต้มสะสมรวมอยู่ที่ 2,500 PV ในการคิดค่าบริหารโบนัสค่าบริหารทีม 100% ก็คือ เราจะดูจากฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่า ก็คือฝั่งนี้ใช่ไหมฮะฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่า 2,500 PV นะครับผมเอา 2,500 PV นะครับมาจับคู่กัน 2 ฝั่งนี้นะครับก็คือถ้าจับคู่กันแล้วครับฝั่งนี้ก็จะเหลือ 500 ถูกไหมฮะเมื่อหักลบกันออกไปแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 500 ฝั่งนี้ก็จะหมดไป ใช่ไหมฮะฝั่งนี้จะหมดไปก็จะเหลือ0 PV นะครับเอา2,500 PV ที่จับคู่กันได้เนี่ยครับมาคูณกับ 100% นะครับมาคูณกับ 100% ของโบนัสบริหารทีม 100% นะครับเอาก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ 2,500 นะครับ 2,500 เนี่ยก็จะเป็นรายได้ของเราอีกช่องทางหนึ่งก็คือ เป็นรายได้จากโบนัสบริหารทีม 100% นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับในตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยนะครับจะมีการจำกัดรายได้ต่อวันอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับถ้าสมมติว่ารายได้ตรงเนี้ยนะครับจากการบริหารทีม 100%เนี่ยเกิน 2,500 บาทนะครับผม เรา จะต้องอัปเกรดตัวเองนะครับจากตำแหน่งบรอนซ์ไปตำแหน่ง silver หรือแพลตินัมหรือ diamond ไปนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ทำการอัปเกรดครับถ้าสมมติว่ามีรายได้ตรงเนี้ย มากกว่า 2,500 เป็น 3,000 นะครับจะถือว่าอีก 500 ที่ผ่านไปไอ้500 ที่เหลือนะครับก็จะถือว่ายกเข้าบริษัทนะครับผมจะได้แค่ 2,500 เพราะว่าจะมีการจำกัดรายได้ครับอยู่แค่ 2,500 ในตำแหน่งบอนส์นะครับผมดังนั้นเมื่อมีรายได้สูงขึ้นไปเกิน 2,500 เราจะต้องอัปเกรดตัวเองให้เป็นตำแหน่ง silver ครับ ต่อไปนะครับเป็นรายได้ในช่องทางที่ 3 ก็คือ รายได้โบนัส matching นะครับ 10-25% สมมุติว่านี่คือตัวเรานะครับเปิดตำแหน่งเข้ามานะครับมีสายงานอยู่ทั้งหมด 5 ชั้นด้วยกันนะครับผมจะมี ตั้งแต่ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 และชั้นที่ 5 นะครับผมแต่ละชั้นนั้นนะครับจะมี matching bonus นะครับอยู่ 5% นะครับในแต่ละชั้นจะมีชั้นที่ 1 5% ชั้นที่ 2 5% ชั้นที่ 3 5% ชั้นที่ 4 5% แล้วก็ชั้นที่ 5 อีก 5% นะครับ ในตำแหน่งถ้าสมมุติว่าตัวเราอะมีตำแหน่งอยู่ที่ตำแหน่งบรอนซ์นะครับจะมีสิทธิ์ได้รับ matching bonus อยู่แค่ 2 ชั้นก็คือชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 เห็นไหมฮะชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 จะมีสิทธิ์ได้รับ matching bonus รวมแค่ 10% นะครับ2ชั้นนี้รวมกันเป็น 10% ถูกไหมฮะ ถ้าเป็นตำแหน่ง silver ครับ silver นะครับจะมีสิทธิ์ได้รับ matching bonus 3 ชั้นด้วยกันชั้น 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 นะครับ แล้วก็จะมีสิทธิ์ได้รับโบนัสนะครับ matching bonus 15% รวมชั้นนี้ด้วยนะครับ 15% นะครับในตำแหน่งแพลตินัมนั้นนะครับจะมีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus 4 ชั้นด้วยกันชั้นที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ รวมกันแล้วก็ได้ 20% นะครับผมแต่ละชั้นจะมี 5% ถูกไหมฮะ ส่วนสุดท้ายนะครับตำแหน่ง Diamond นะครับจะมีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus สูงสุดถึง 5% 5 ชั้นด้วยกัน นะฮะ ก็รวมกันแล้วก็ได้ประมาณ 25% นะฮะ 25% 1 2 3 4 5 5 ชั้นนะครับชั้นละ 5% วิธีการคิด Matching Bonus ก็คือนะครับสมมุติว่า ในชั้นที่1เนี่ยมีความเคลื่อนไหวของยอด PV คือมีการตัด balance นะครับอย่าง โบนัสที่2นะครับคือการตัด balance ทีมนะครับจ่ายค่าบริหารทีม 100% นะครับ รวมกันแล้ว2คนเนี่ยครับ2คนนี้จะได้แต้มสะสมอยู่ที่ 10,000 PV นะครับ ก็คือการคิดค่า Matching Bonus นะครับ 5% ก็คือเอา 10,000 PV เนี่ยมาคูณกับ 5% นะครับในชั้นที่ 1 ก็จะได้เท่ากับ 500 500 นี่ก็คือรายได้ของเราในค่า บริหารทีม Matching Bonus นะครับ ต่อไปครับในชั้นที่2นะครับชั้นที่2เนี่ยสมมติว่าในชั้นนี้นะครับชั้นที่2มีความเคลื่อนไหวของ แต้ม PV ยอด PV นะครับเมื่อรวมกันแล้วครับ2คนเนี่ยนะฮะ2ชั้นเนี่ย คือชั้นที่2เนี่ยครับเมื่อรวมกันแล้วนะครับจะมีแต้มสะสมสมมติว่าอยู่ที่ 10,000 PV เหมือนกันแล้วผมก็คือเอา 10,000 PV นั้นนะมาคูณกับ500มาคูณกับ 5% ขออภัยครับมาคูณกับ 5% ก็เท่ากับ500นี่ก็คือรายได้ของเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าในตำแหน่งบรอนซ์นะครับจะมีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus แค่2ชั้นนี้เท่านั้น นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีสายงานที่มากกว่าเราก็ต้องอัปเกรดตัวเองเป็นตำแหน่งต่างๆอย่าง Silver Platinum หรือ Diamond นะครับผม ส่วนชั้นที่3นะครับ ตำแหน่ง Silver เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้รับในชั้นที่3ด้วยนะครับ สมมติว่าในชั้นที่3นะครับมีความเคลื่อนไหวของยอด PV นะครับทั้งชั้นเลยนะครับรวมแล้วก็ได้เท่าประมาณ 100,000 PV นะครับผมเอา 100,000 PV เนี่ยมาคูณกับ 5% ก็จะเท่ากับรายได้ของเราในชั้นที่3ก็คือ 5,000 บาทนะครับผม สมมุติว่าต่อมาในชั้นที่4นะครับ ตำแหน่งแพลตินัมนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับในชั้นที่4ด้วยนะครับ ในชั้นที่4นั้นมีความเคลื่อนไหวของยอด PV ทั้งชั้นเลยนะครับรวมกันแล้วก็ได้ประมาณ 100,000 PV นะฮะเอา 100,000 PV นั้นมาคูณกับ 5% ก็จะเท่ากับ 5,000 บาทนะครับนี่คือรายได้ของเราในชั้นที่4ส่วนชั้นสุดท้ายคือชั้นที่5นะครับในตำแหน่ง Diamond จะมีสิทธิ์ได้รับในชั้นที่5ด้วย ในชั้นที่5นะครับ สมมุติว่าในชั้นที่5เนี่ยมีความเคลื่อนไหวของ PV นะครับรวมกันแล้วนะครับอยู่ที่1ล้าน PV นะฮะเอา1ล้าน PV นั้นมาคูณกับ 5% ก็จะได้กับ 50,000 50,000 นี่คือรายได้ของเรานะครับจากค่า Matching Bonus นะครับผม คุณสมบัตินะครับในการที่จะได้รับค่า Matching Bonus ก็คือ จะต้องมีการ Auto Ship ภายในเดือนนั้นเดือนที่จะรับ Matching นะครับ1ครั้งนะครับ Auto Ship คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบาย ถัดไปนะครับในระบบ Auto Ship นะครับ ต่อไปนะครับเป็นโบนัสกองทุนยอดธุรกิจ 10% นะครับผม ในโบนัสเนี่ยจะเป็นโบนัสของที่ผู้มีตำแหน่งแล้วก็มีรายได้สูงๆนะครับ อย่างผู้ที่จะเป็นในเลื่อนขั้นไปตำแหน่ง Blue Diamond นะครับผมคุณสมบัตินะครับจะต้องมีรายได้นะครับต่อเดือนเดือนละ 300,000 บาทติดต่อกัน 2 เดือนนะครับผมแล้วก็จะได้รับกองทุนนะครับจาก คำนวณจากกองทุนนะครับของ PV ยอดขายทั้งบริษัทนะครับ 5% นะครับผมแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ว่านะฮะในเดือนที่จะรับโบนัสนั้นนะครับจะ ต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ ต่อมาในตำแหน่ง Black Diamond นะครับผมในตำแหน่ง Black Diamond เนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือ จะต้องมีรายได้นะฮะติดต่อกันนะฮะต่อเดือนนะครับ600,000 บาทติดต่อกัน 2 เดือนนะครับก็จะได้รับกองทุนนะครับจาก PV ยอดขายของบริษัทนะครับรวมถึง 3% นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ก็คือในเดือนที่จะรับโบนัสนั้นนะครับจะต้องมีรายได้นะฮะอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับต่อเดือนนะครับ สุดท้ายนะครับในตำแหน่ง Crown Diamond นะครับคุณสมบัติที่จะเป็น Crown Diamond นั้นได้ก็คือจะต้องมีรายได้ ต่อเดือนนะครับ1 ล้านบาทติดต่อกัน 2 เดือนนะครับผมมีสิทธิ์เราก็จะได้รับกองทุนนะครับกองทุนจากยอด PV ยอดขายของบริษัททั้งหมดนะครับ 2% นะฮะแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ก็คือนะฮะในเดือนที่จะรับโบนัสนั้นนะครับจะต้องมีรายได้ในเดือนนั้น1 ล้านบาท นะครับผมนี่ก็คือรายได้จากช่องทางที่ 4 โบนัสยอด กองทุนยอดนักธุรกิจนะครับ นี่ครับระบบ Auto Ship นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในระบบ Auto Ship เนี่ยเป็นระบบที่แพร่หลายในประเทศไต้หวันนะครับที่ทำให้สมาชิกได้ผลประโยชน์ อยู่ติดกับบริษัทมากที่สุดนะครับ สมาชิก Rio Essence ทุกคนนะครับมีรายได้เกิดขึ้นจะถูก Auto Ship ไว้ 10% นะครับผมแล้วจะเปลี่ยนเป็นคะแนนในอัตราส่วน 25 บาทต่อ 1 คะแนนนะฮะเก็บสะสมไว้เพื่อแลกสินค้าหรือแลกของอื่นๆตามที่บริษัทกำหนดนะครับยกตัวอย่างเช่น มีรายได้นะฮะจากค่าแนะนำ 2,000 บาทนะครับบวกค่า balance ทีม 500 บาทรวมกันแล้วนะฮะก็ได้รายได้ประมาณ 2,500 บาทนะครับผมจะถูก auto ship ไว้ 10% ก็เท่ากับ 250 บาท แล้วเปลี่ยนเป็นคะแนนก็คือเอา 250 นะครับมาหาร 25 ก็จะเท่ากับ 10 คะแนนนะครับผม สะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับไม่มีกำหนดนะครับ ไม่มีกำหนดไม่มีระยะเวลาแลกของรางวัลนะครับจะแลกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมนี่คือระบบ Auto Ship นะครับ นี่นะครับเป็นแผนการแลกคะแนนนะครับถ้าสมมติว่า มีนะฮะเรามีคะแนนนะฮะ50 คะแนนนะครับจะแลกสินค้านะครับก็คือจะเอาไปแลกสินค้า SC1 หรือ Rio Essence White นะครับได้15 ซองนะครับผมเอาไปแลกได้เลยนะครับผมแล้วถ้าสมมติว่าเรามี แต้มนะครับอยู่ที่100 แต้มนะครับเอาไปแลก SC1 หรือว่าRio Essence White นะครับ1กล่องนะฮะ ต่อมานะครับแล้วถ้าสมมติว่า นี่รางวัลใหญ่สุดเลยนะครับถ้าเรามีแต้มสะสมอยู่ที่ 100,000 แต้มนะครับเอาไปแลกทองคำหนัก 1 กิโลกรัมนะครับผมอันนี้เป็น 60,000แต้มนะครับแลกรถยนต์ Toyota Camry นะครับ1คัน 30,000 แต้มนี้แลกรถยนต์นะฮะ Suzuki Swift 1คันนะครับผม นี่เป็นแผนรายได้แผนผังการแลกคะแนนต่างๆนะครับ สุดท้ายนะครับผมจะฝากข้อคิดไว้สัก เรื่องหนึ่งก็คือ คนที่รวยที่สุดในโลกนะครับเขามองหาวิธีการสร้างเครือข่ายนะครับในขณะที่คนอื่นมองหางานประจำทำแต่ผมไม่ทราบว่าทุกท่านจะรู้จักหรือเปล่านะครับท่านผู้นี้นะครับ โรเบิร์ตทีคิโยสกินะครับผู้ที่เขียนหนังสือชุดพ่อรวยสอนลูกครับได้กล่าวไว้ว่า ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนะครับจะเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้เราสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าเสี่ยงน้อยกว่าและรวดเร็วกว่าเส้นทางเดิมๆที่เขาได้เดินผ่านมาหลายเท่านัก นะครับคนที่รวยที่สุดในโลกมองหาวิธีการสร้างเครือข่ายในขณะที่คนอื่นๆทั่วไปมองหางานประจำทำเพื่อเป็นอาชีพหลัก นี่ก็เป็นแนวความคิดนะครับของบุคคลที่รวยที่สุดระดับโลกนะครับเขาได้สอนลูกเขาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ประพันธ์เป็นหนังสือขึ้นมาให้เราได้ศึกษาอ่านกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท Rio Essence ไทยแลนด์จำกัดนะครับที่มอบโอกาสนะครับให้เราได้มาทำธุรกิจนะครับในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับผู้ที่สนใจนะในธุรกิจเครือข่ายมาร่วมทำ ธุรกิจกับเรานะครับ Rio Essence นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณครับ